นี่แกดูลิซ่าดิ ปังมาก
ปังมากผมเขียวใช่
ถ้าย้อมอย่างนี้มาได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เราจะเป็นแมลงวันเลิศก็ไม่เอาอะเนาะ
แมงวันหัวเขียวทันที อืม
เออก็ได้อยู่นะ
ไม่ไหวอ่ะ
แล้วเนี่ยวิธีการคือหุ่นปัว
อุ๊ยแป๊บนึงนะ
อืม ทำไมฉันหุ่นสิ่งนี้ไม่ได้อ่ะ
หมวยดูแม่เราดิทำไมแบบชอบส่งแต่อะไรมาไม่รู้อ่ะเหมือนเขาแชร์ต่อมาจากเพื่อนอ่ะ
หึ แม่เราก็เป็นอย่าซีเรียสหกช่องอะไรประมาณนี้
อืมโอเค
อืมเนี่ยเช็คนู่นเพื่อนเราส่งไปให้
โอเคขอบคุณ โอ้โห
อืมก็ดี
เย็นแล้วอะหมวยเดี๋ยวเรากลับก่อนนะวันเนี้ย
รีบตลอด
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวแม่ตี
<laughs> กูเด็กกูแม่
ชามะละกอลูก
แม่มันกินได้จริงๆใช่ไหมอ่ะ
ได้ลูกเนี่ยเพื่อนแม่เขาส่งมาให้มันเป็นชามะละกอ ลองชิมดูสิ เมื่อกี้แม่ก็กินไปแล้วนะ มันดีจริง
น้ำหนักไม่เห็นจะลงเลย โอ้ย โอ้ยเป็นไรอยู่ดีก็ปวดท้องอ่ะ อืม นี่มันข่าวชามะละกอที่แม่ให้กินนี่หว่า แม่ แม่จำชามะละกอที่แม่ให้หนูกินได้ปะ
ได้ลูกว่าไงลูก
เนี่ยมันเป็นข่าวปลอม
อ้าวเหรอแม่ก็ไม่รู้เพื่อนเพื่อนแม่เขาส่งมาให้แม่อีกทีนึง
แม่ไม่ได้นะถ้าแม่แชร์ต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะมีความผิดได้คนอื่นเขาไม่รู้ก็ไปกินตามกันอ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้วันหลังแม่จะดูให้ดีทีนะ
สำหรับให้เช็คเห็นไหม นี่เราก็กดเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์หาคำว่าชามะละกอมันก็จะขึ้นเลยว่ามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม
โอเค